ตัวใหญ่ขึ้นนะตัวนั้นทำไมเอามาตรงกันนั่นเนาะ เอามาตรงกันเนี่ยเนาะ จ้ะสองตัวเนี้ย
ใช่
ตัวเท่ากันทำไมตัวนั้นตัวใหญ่กว่า
หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ ฝนจะตกอีกแล้ว เมื่อวานที่ทักขิเหล็กก็น้ำท่วมอยู่นะทุกคน แต่ว่าที่หมู่บ้านกวางไม่ท่วมนะคะ ไม่ท่วม ขอคำรัวๆแป๊บนึง <laughs> ทุกคนมีอะไรเปลี่ยนแปลง มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> ไม่ คือจะบอกว่า น้องใส่เสื้อกลับด้าน <laughs> เอ้ย ผิดแบบ อันนี้อะคือข้างหลัง อัน อันข้างหลังอะคือข้างหน้า <laughs> พี่เหมยจริงดิ เนี่ยใส่เสื้อผิด <laughs> ลองไปดูคลิปเก่านะ ที่แบบน้องถ่ายวันก่อนอะใส่เสื้อตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บนึง เพิ่งมาเห็นเมื่อกี้นี่เองอะ ทั้งวันเลยนะใส่ทั้งวัน <laughs> ไปไหนมาบ้างเนี่ย แต่เขาไม่รู้หรอก เดี๋ยวน้องเขาเป็นนะ เปลี่ยนตรงนี้แล้วเหรอ เปลี่ยน แล้วฝนจะตก <laughs> เปลี่ยนเสื้อแบบไม่ต้องถอดนะคะ มีใครเคยทำบ้าง น้องทำบ่อยมาก เธอดำ <laughs> อันนี้คือข้างหน้า ใส่ไป วันนี้เราใส่ไปไหนบ้าง ไปซื้อของกิน แล้วก็ เมื่อกี้กะว่าจะไปกระเตา <laughs> แต่ว่าไม่ได้ไป แต่ว่าวันนี้ดีนะที่เราเที่ยวแค่ในหมู่บ้านนะคะ ซื้อของกินข้าวใส่น้อยกลับมาบ้านเอง แต่ไม่มีใครสังเกตมั้ง เมื่อกี้ใส่ ใส่เสื้อข้างนอกไง
คุม
<laughs> หามากเลย คิด อ๋อ ตอนนี้น้องจะมา เก็บ มันนะคะ มันนี่ คือมันคือแบบเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้ปลูกนะ แค่เอามันมาวางเฉยๆก็มันก็ออกแล้วนะ มันคือแบบว่ามันนี่น้อง น้องว่าคิดว่าจะปลูกยากนะ ไม่ใช่ มันปลูกง่ายมากเลยมันเนี่ย เราแบบว่าเอามันมาวางแล้วก็ มันก็ออกแล้ว <laughs> แล้วเอาอันดินผังมันนิดนึง มันก็ออกแล้วนะคะ แค่นี้ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเนาะ มันง่ายมากเลย แล้วก็อันนี้คือว่า สิ่งที่ออกมานะคะ แค่วางนะคะเนี่ย ออกมาขนาดนี้ ถ้าตั้งใจปลูกจะออกขนาดไหน <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเก็บ เก็บกลับบ้านนะคะ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ วันก่อนน้องเอาที่เนี่ยเหรอ น้องเหมยคิดว่าน้องซื้อเสื้อตัวใหม่ <laughs> จริงๆเสื้อเก่า แต่ใส่ผิด ทำไมแบบ โอ้เห็นละ เหมย มาดูนี่ ของจริงอยู่นี่จ้ะ นี่คือของจริง มันนี้น่าจะแบบ ดีอยู่นะ <laughs> นี่นี่เห็นไหม ถ้าเห็นมันจะเป็นเห็นแดงๆแบบนี้เลยอะ <gasps> แต่แล้วฉัน ฉันกำลังทำอะไร นี่นี่มันถ้ามันมี อันที่นี่มันมีแล้ว เราต้องขุดแบบนั่น ขุดหาทอง นี่อู้
นี่
มันหายากอยู่เด้อสู โอ้ที่นี่เยอะนะ เยอะอยู่นะ อึ๊บมายา นี่ เหมือนมันจะเป็นกลายเป็นรากแล้วว่ะ อันนี้คือผังไว้นานแล้วนะ ผังไว้นาน <laughs> มา ขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันได้ไหม ได้ไหมหรือว่านะเธอ จะไม่ได้แล้ว ว้าย ตายละ โอ้ my gosh อะไรจะใหญ่ขนาดนี้ เออ นี่มันเหรอ เนี่ยข้างในไม่ค่อยดีแล้วนะ มันน่าจะดีบ้างอ่ะโอ้โห ใหญ่มากเลยค่ะ นี่ใหญ่สุดเลย โหมันน่าจะมีหัวใหญ่อีกเนี่ยที่เนี่ยคิดว่านะ ดึกไป ดึกไปเอา น้ำขึ้นสูงเลยนะฝนตกทุกวัน ตอนนี้ก็กำลังจะตกอีก โอ้ ไปกันค่ะ แค่นี้ก็ภูมิใจด้วยตัวเองละภูมิใจตัวเองละ <laughs> ได้เยอะขนาดนี้แล้วกัน โอ้ เพิ่งล้าง เพิ่งล้าง เพิ่งล้างก็เป็นอีกแล้ว อื้อหือเหม็นอะ ปูปูปูวันก่อนอะทุกคน มาดูซิว่ามันจะ ตายไปเยอะไหม คืออัน ผ่านมาวันวัดเนาะวันวัดก็เลยไม่ทำนะคะ เมื่ <laughs> อวานวันวัดก็เลยไม่ทำก็เลยเก็บไว้นะคะ แล้วก็มาทำวันนี้นะทุกคน เห็นไหม มาดูกันว่าจะตายกี่ตัว แค่วันเดียวเองนะ เรามาใส่น้ำของเราเนี่ย มันก็แบบนั่นแล้วเนาะตายแล้วเนาะ ตายบ้างอะ โอ้อันนี้ อันนี้ไม่ได้อะไม่แข็งแรงเลยเอาเอาอันนี้แค่นี้อะ โอ้ไม่เหลือแล้วมั้ง เหม็นมากเลยอะ มันตายแล้วอะ อันนี้ไม่ตาย <laughs> จับยังกับแบบ ตายตายโอ้ตัวนี้ไม่ตายตัวใหญ่เนี่ย <laughs> จิ้งหรีดที่หามันก่อนอะ เหม็นขี้ เพราะว่ามันขี้เต็มเลยอะ มันตายหมดแล้วทุกคน เพราะว่าน้องไม่ได้แบบ ปล่อยรูมันแบบหายใจอะ <laughs> ตายหมดอด ไม่ได้กินนะคะ ไม่ได้กินจิ้งหรีดที่ ตั้งใจไปหาเนาะ คือน้องไม่รู้ไง คิดว่าแบบ ใส่ไว้ข้างในก็คือแบบมันน่าจะได้อยู่นะคะ ลืมลืม คิดว่ามันไม่หายใจ จริงๆมันก็หายใจอยู่ พอไม่ได้หายใจคือแบบว่าตาย <laughs> ตายแบบงงๆ อ้ายมีแต่ปูนะคะ ที่แบบว่า ไม่ตายเนาะ เดี๋ยวก็กินปูกับ มันก็พอนะวันนี้อ้ายเสียดายอุตส่าห์จะแบบทำน้ำพริกจิ้งหรีดจิ้งกุ่งซะหน่อย เฮ้ยแต่ว่ามันเหม็นมากเลยนะ ตายเนาะตายอะไรก็เหม็น คนยังเหม็นเลย ใส่อ้อยนะ แล้วก็อันนี้คือ กะทิ ใส่พอให้หอม เกลือ จะกะจะใส่ให้มันเค็มเลยหรือไง หนึ่งช้อน นี้มา หอมละ สีสันค่ะ ได้อยู่นะ เยอะอยู่นะ พี่นางไม่มากินเนาะเพราะเขาให้เรากินไปเลยนะ พี่สาวพี่สาวอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะ วันนี้สายกินอีกแล้ว สายกินยั่วอีกแล้ว
ยั่วจ้า
นานๆทีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีตัวใหญ่ตัวนะ <laughs> สางามมานะน้องเมย์ มาแบ่งกันกินคนละครึ่งเนี่ย
อืม
นี่
ชอบกินหยำมันนะคะ
เดี๋ยวฉันแกะแกะดูนะ
แกะเลย
ข้างในจะมีเนื้อเยอะไหม อือหือ อะ อะไรหัก
ฟันว่านี้
ไม่ใช่ ฟันหรือว่าอะไร โอ้เนื้ออู้ อ่ะ ชิมดู
เนาะ
เต็มเลยอ่ะ โอ้ คิดว่าอะไรติดหน้าที่แท้ไปติดที่กล้อง โอ้นี่
แซ่บ
หอมมาก
แซ่บอีหลี อีเหมยก็กินเปียงหลา
กินแต่มอแต่ยำมันอะ
อืมอร่อยอร่อยมาก แซ่บมาก เดี๋ยวเรากินตัวตัวแบบผู้หญิง ตัวผู้หญิงจะเป็นแบบนี้ มันจะมีไข่ ถ้าไกลๆมันจะมีไข่นะ เราเห็นละ เห็นไข่ละ เอาไว้ที่นี่แง่มมัน เดี๋ยวมีคนแย่ง <laughs> โอ้นี่ กินแบบนี้นะ อยากกินปูอองอยู่ แต่ว่าเราไม่ได้ปูเยอะ ถ้าปูอองนี่มันจะแบบต้องเอาไข่เยอะๆ อือหือ
ปีที่แล้วหรือเปล่าที่เราทำปูอะไรอะ ปูอองเหรอ
ใช่
เกลือเค็มไปนิดนึง จำได้
มันต้องได้ได้ตัว ตัวเมียเยอะๆไง มันถึงจะอร่อย ก็เอาตัวเมียทำเอง
อืม
ว่าไง
อือหือ อร่อยมากเลยอ่ะ กินนี่มันก็หวานนะมั้ย
โมกิน
ก็กินแบบนี้เอาสิก็กินนี่แหละ
เป็นกินที่ไหน
อ่ะตรงนี้เป็นเนื้อเหมือน เนื้อตัวนั่นนะ
ติดที่หวานอยู่ดีไง
อืมหวานที่ฉันเนี่ยเป็นเนื้อนะต้อง
หรอ
อันนี้มันไง
กินจ้ะ
เดี๋ยวเจ๊ตัวใหญ่ไม่ได้กินนะตัวน้อยนะ ตัวน้อยไปกินเลย
โคแปลงเสียงนะเสียงง่ายอะ
โอ้โห นี่มันนะ กินง่ายๆเลย อันนี้คือแบบ ผมข้าวหรือเปล่า เป็นน้ำมันเนี่ยโอเค
อืม
กลัวกลัวเป็นเหล้า <laughs> พอดีแบบเอ่อพ่อชอบเอาเหล้ามาวางตรงพวกเนี้ยบนโต๊ะเนี่ย ถ้าแบบแขกมาก็เอา อืม เลี้ยงแขกเลยเนาะ เหล้าขาว ก็เลยระแวงนิดนึง กลัวเป็นเหล้า <laughs> เนาะ ถ้าใครมาบ้านนี้ต้องได้กินเหล้าขาวบ้านกวางอ่ะ เพราะว่าพ่อแบบ เออเอาแบบวาง โต๊ะแบบนี้เลยนะคะ ก็มีครั้งหนึ่งที่อันเน่มาถึงบ้านนั่นน่ะ ได้กินเหล้าจริงด้วย <laughs> คุณพ่อเอาเอาเหล้ามาเลี้ยง อืมเมื่อกี้ น้องใส่อ้อยลงไปเนาะอันนี้คือมันอ้อย มันอ้อยแบบพื้น ทางเชียงตุงเขาชอบกินแบบนี้นะ ทำขายด้วย แล้วก็เขาจะเอากะทิใส่ข้างนอกอะ่ะ แต่น้องเลยใส่รวมๆไปเลยนะ อร่อยมาก อืม
อร่อย หวานมันหอม อืมอร่อย
ทำมั่วๆนะเนี่ย
อร่อยจริงมันหอมแล้วก็ หวาน
ค่ะก็เนาะอร่อย
อืม
แค่แป๊บเดียวก็ได้กินของอร่อยอร่อยหวานๆละ
ใช่
ตัวไปกินก่อนนะคะ ก็เนาะวันนี้ก็ตามติดชีวิตน้องบัวฟองนะคะ นี่ขยันมากเลยนะ <laughs> แบบนี้ใครอยาก เอาไปเป็นลูกสะใภ้บ้างเอ่ย บ้านไหนรับบ้างเอ่ย <laughs> หยอกหยอกนะ ก็เนาะ คือในวันนี้ก็ได้กินอะไรแบบแซ่บๆหวานๆนะคะ ทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด หมดแล้วมั้ง <laughs> กดกระดิ่งด้วยเนาะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เปิดคลิปมาก็ฮาเลยใส่เสื้อผิดด้าน <laughs>